เทรดเก่งแต่พอร์ตไม่โต สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ammie Goals ช่องที่จะทำให้ทุกเรื่องการเทรดไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องที่ทุกคนก็ทำได้ค่ะ เอาละค่ะ อี พี นี้แอมอาจจะไม่ได้มาพูดเรื่องกราฟเรื่อง indicator ต่างๆนะ แต่ว่าแอมจะมาพูดเรื่องที่สำคัญที่สุดในการเทรด รู้กันไหมคะเรื่องอะไร จิตวิทยาในการเทรดค่ะทุกคน ทุกคนเนี่ยเคยสงสัยบ้างไหมคะว่า เอ๊ะ จิตวิทยาในการเทรดเนี่ยมันสำคัญยังไง การเทรดเก่ง วิเคราะห์แม่น แต่พอร์ตเนี่ยไม่โต เอ๊ะ มาจากอะไร นี่เลยค่ะคำตอบที่แอมได้ถามเพื่อนๆไปแล้วว่าจิตวิทยาสำคัญยังไงถูกต้องไหมคะ ข้อนี้ตอบได้ค่ะ จิตวิทยานะคะสำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าเราเป็นคนที่วิเคราะห์เก่งก็จริงนะ เทรดเก่งก็จริง แต่เราไม่สามารถที่จะควบคุมจิตใจของเราได้อะค่ะ อันนี้ก็ทำให้พอร์ตเราอะไม่โตได้ วันนี้แอมก็เลยจัด ห้า อันดับจิตวิทยานะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยมีใจที่พร้อมนะคะ ยืนอยู่ในตลาดเนี้ยได้ยาวนานมากขึ้น มีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะทุกคน เริ่ม ทำไมนะคะ เรารู้ว่าจุดเนี้ยออเดอร์เนี้ยเราไม่ควรเข้า แต่เราอะก็มือลั่นเข้าไปอยู่ดี หลายคนอะรู้ใช่ไหมคะว่าจังหวะเนี้ยไม่ได้เป็นจังหวะที่ดีในการที่เราจะเปิดออเดอร์ แต่สุดท้ายเราก็เข้าออเดอร์ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เหตุผลส่วนใหญ่ที่แอมเจอมาเลยนะ ก็คือเราอะกลัวที่จะพลาด กลัวที่ว่าราคานะคะมันไปละ แล้วเราเนี่ยจะเข้าไม่ทัน ง่ายๆเลยก็คือเราอะกลัวที่จะตกขบวนรถนั่นเอง แต่สุดท้ายนะคะ พอเราเข้าออเดอร์แล้วเป็นยังไง โดนราคาตกใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาโทษตลาดเนาะ โทษทุกอย่าง blah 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 เลย แต่ว่าเราอะไม่เคยกลับมาโทษที่นี่เลย ใจของเรา ว่าตอนเรากดเข้าออเดอร์น่ะ ใจเราอะมันเป็นแบบไหน มันพร้อมจริงๆหรือเปล่า อันดับที่สองอะไรเอ่ย ที่ทำให้เรารู้สึกต้องแก้มือทันทีหลังจากที่เราขาดทุน อ่ะ อันเนี้ยนะคะ เป็นสิ่งที่เรียกว่า revenge trade หรือว่ามันก็คือการแก้แค้นนั่นแหละทุกคน เพราะ revenge แปลว่าการแก้แค้นถูกต้องไหมอ่ะ ถ้าใครนะคะ เคยมีความคิดแนวคิดแบบเนี้ย เวลาที่เราแพ้ปุ๊บ เราจะทำยังไง เราจะกดออเดอร์เข้าทันทีเลย ทั้งๆที่เราเนี่ยไม่ได้ทำตามระบบ ปัญหานะคะ ไม่ได้อยู่ที่กราฟนะ มันอยู่ที่อีโก้ของเรานะคะ ที่เราอ่ะไม่กล้าที่จะยอมรับความผิดพลาด หรือว่าการขาดทุนในครั้งนี้ trick ง่ายๆเลย แค่ทุกคนนะคะ ลดอีโก้ลง แล้วก็กล้าที่จะยอมรับความผิดพลาดนะ อันเนี้ยคือจุดเริ่มต้นที่ดีของการที่เราจะมีพอร์ตที่โตได้ค่ะ อันดับที่สาม กลัวการ cut loss มากๆเลยอ่าเป็นกันอยู่ไหม บางคนนะ มองว่าการ cut loss เนี่ยมันคือความล้มเหลวเนาะ มันคือความผิดพลาด แต่จริงๆแล้วนะคะทุกคนการ cut loss เนี่ยก็คือกลยุทธ์อย่างหนึ่งในการปกป้องพอร์ตของเรานะ หรือการรักษาทุนของเราไว้ เพราะการที่เรานะคะยังมีทุนเหลืออยู่ เท่ากับว่าเรายังมีแรงที่จะเล่นไม้ต่อไปอยู่ค่ะ อันดับที่สี่ รู้สึกเครียดทุกครั้งที่เปิดออเดอร์ มีใครมีอาการแบบนี้ไหมคะ ใจสั่น แล้วก็ใจเต้นแรงมากๆ เหมือนมันจะทะลุออกมาจากอกอะเวลาที่เปิดออเดอร์ ถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าคุณนะคะมีความคาดหวังสูงเกินไป หรือคุณเทเงินลงไปในออเดอร์นั้น เหมือนเราเดิมพันทั้งชีวิตเลยอะเราไม่ได้มองว่ามันเป็นการลงทุนอะเนาะ วิธีแก้นะคะ ก็คือให้ทุกคนอะลดความหวังลงค่ะ และไม่เทเงินหรือทุ่มเงินลงไปในการเปิดออเดอร์ไม้นั้นๆเนาะ ให้เรามองค่ะว่าทุกๆไม้อะเป็นกระบวนการ ไม่ใช่ไปมองที่ผลลัพธ์ในทันที สรุปง่ายๆเลยนะคะทุกคน การเทรดนะ คือเรื่องของการมีระบบวินัย แล้วก็จิตวิทยาที่ดีค่ะ ถ้าเรานะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปเนี่ย พอร์ตของเราเนี่ยก็จะโตยากมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ แอมแนะนำว่าให้ทุกคนนะฝึกจิตใจของเราเนาะให้มั่นคง เหมือนกับเวลาที่เราเนี่ยฝึกร่างกายของเราให้แข็งแรงเนาะ เทรดเดอร์ที่อยู่รอดในตลาดนะคะ ไม่ได้เป็นคนที่เก่งที่สุด วิเคราะห์แม่นที่สุด แต่เป็นคนที่สามารถควบคุมจิตใจของตัวเองเนี่ยได้ดีที่สุด และถ้าใครนะคะ อยากจะฝึกสมาธิในการเทรด แอมแนะนำให้ลองไปดูคลิปของแอมเนาะ เพราะว่าแอมมีการสอนวิธีฝึกสมาธิก่อนเข้าเทรดอยู่ค่ะ ฝึกสมาธิเพื่อไล่ เอส แอล เนาะ ลองไปดูกันได้นะทุกคน แล้วก็ลองทำตามดูนะ ส่วนใครที่เคยมีประสบการณ์ พอร์ตไม่โตนะคะ มาคอมเมนต์แชร์กันไว้ได้เลยนะ แล้วถ้าใครนะคะมีข้อสงสัยมีข้อสอบถามอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวแอมนะจะมาช่วยตอบให้ แล้วถ้ากลัวที่จะพลาด คอนเทนต์สาระดีๆ ในการเทรดแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เนาะ กดแชร์ กด Subscribe ตรงนี้ไว้ให้แอมด้วยนะ กดทีเดียวพอนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย